กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักของผมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับอาต๋อง รวยสล็อตเช่นเดิมนะผู้ชมนะวันนี้เราลุยกันที่เกม Wild Bandito นะผู้ชมนะด้วยงบ สองหมื่นแปดพัน นะผู้ชมนะต้องขอย้ำไว้ก่อนนะครับว่าคลิปนี้จะทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ไม่แนะนำให้เด็กๆเล็กหนูทุกคนเล่นตามเด้อสำหรับคนที่มาชมช่องของอาต๋อง รวยสล็อตใหม่นะก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมขอบคุณครับไปเริ่มเลยผู้ชม นานๆทีจะมานะผู้ชมนะเอา bet ร้อยไปเลยวันนี้ in love ครับผมไม่ตึงไม่ซีเรียสครับสามสิบหมุนไปเลย อ่าไม่แนะนำให้เปิด auto นะผู้ชมนะ ถามว่า auto นี่ดีแค่ไหนก็ดีครับมันค่อนข้างที่จะรัวเร็วนะแต่ผมไม่เปิดครับ แม่อย่าทำกับพ่ออย่างนี้หรอกผมยังไม่ตึงยังไม่ตึงมันยังไม่ถึงช่วงตึงอะคือมันจะมีช่วงช่วงหนึ่งนะผู้ชมนะที่แบบแบบ มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เกมเนี้ยมันเป็นช่วงที่แบบกูเกลือเออช่วงที่มันเกลือคือมันไม่ดีเลยนะ โอ้ มายี่สิบสามรอบ มา เอาหน่อยลูกเอาหน่อย เอาสิลูก เฮ้ย มาดิลูกมา มาสิลูกมา โอ้ขาดตัวเดียวโอ้มันต้องเทอร์โบแล้วอ่ะแม่งไม่ได้ดั่งใจกูเลยวะเฮ้ยมันไม่ได้ดั่งใจเลยนะ มา มาสิ ไม่ได้ลูกไม่ได้นะจะทำกับพ่อไม่ได้นะจะพ่อทำกับพ่ออย่างนี้ไม่ได้นะพ่อนี่ดีกับลูกขนาดไหนลูกต้องมากับพ่อแล้วลูกวันนี้มา หนึ่งพันหนึ่งร้อยครับผู้ชมมาโอเค เริ่มมาละเริ่มเห็นแววมาแล้วนะ เริ่มเห็นแววมาละตอนนี้ ไปเลยอีกห้าสิบทีครับ งานนี้คือต้องมาครับไม่มาก็ไม่ได้นะผู้ชมนะ ไม่มาคือจบแน่ผู้ชม ผมบอกเลย โอ้ย พอเล่นยากเหมือนกันนะผู้ชมนะ Wild Bandito เนี่ยมันไม่ได้เล่นง่ายๆเลยนะเกมพวกนี้ อืม ถ้าสังเกต scatter แม่งมาทีตัวแบบตัวสองตัวนะสองตัวตัวที่สามแม่งหายไปไหนไม่รู้มันถอดออกจากเกมเปล่าวะ มาเร็วลูก มาสิ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอ้แต่มันอยู่ไหนวะ scatter มันอยู่ไหนเนี่ย ขอทีเดียวลูกเร็ว โอ้พันกว่าบาทพันกว่าบาทแต่กูโดนเนี่ยเยอะกว่าพันกว่าอีกตอนเนี้ย โอ้โห ดันพอที่เราไหวครับผู้ชมมันไม่มาเราก็ต้องหยุดนะผมตีไปเลยประมาณหมื่นห้าผมหยุดเลย โอ้เอาต่อเอ้า คือมันต้องมีอ่ะมันต้องมีช็อตของเราบ้างแหละผู้ชม เอาสิ คือหวังผมหวังลึกๆว่ามันมี scatter มาให้นะผู้ชมนะแต่มัน ยากว่ะ ยากอ่ะ ยากเหรอ ยากเหรอ มาสิ โอ้โหขอสักทีเถอะลูกสักทีสักที โอ้แม่งไม่มาเลย สู้เท่าไหวนะผู้ชมนะถ้ามันไม่มาอย่างนี้เราก็ต้องควรพิจารณาเกมต่อไปนะครับก็ปล่อยไปคลิปนี้ก็เป็นคลิปเกลือแต่ผมเต็มที่คือหกนาทีคือสู้เต็มที่แน่นอน เอาให้มันรู้ดำรู้แดงกันไปผู้ชมว่า ไม่มันก็เรานี่แหละที่จะโอ้คาดตัวเดียวอือหือ มาเร็วลูกใกล้แล้วมาใกล้แล้วคือมันเริ่มขยับแล้วนะผู้ชมนะไม่ใช่ว่ามันไม่ขยับเลยมันเริ่มแล้ว แต่มันแค่ยังไม่เห็นในนั้น ยังไม่เห็นตัวที่สาม โอ้ลูก โอ้ลูก โอ้ยังฆ่าดิ เอาดิ เอาดิ โอ้โหขาดตัวเดียวเหมือนเดิมครับ เพิ่มเติมคือแม่งยังเหมือนเดิมห้าสิบรอบปะกูสู้จนอะสู้แบบหกเจ็ดนาทีกูก็เอาอะวันนี้กูต้องเอามึงให้ได้อะมาดิ อืม มาดิ โอ้ขาดตัวเดียวเฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้เกมแบบนี้มันคืออะไรอ่ะ โอ้แม่งขาดทีละตัวทีละตัวกูชักจะเดือดแล้ว มาดิ มาดิ มาดิใจมึงมาดิใจมึงมาดิใจมาดิใจเหรอมาดิสี่พันท่านผู้ชมโอ้มาไหลนอกแม่งอย่างมัน กูบอกเลย มาดิ ใช่แม่ง คือแดกกูไม่หยุดอ่ะคือเอามั่งดิให้กูมั่งให้กูบ้างให้กูบ้าง มาดิ มาดิกูเริ่มมาแล้วไงเครื่องเริ่มติดครับผู้ชมเครื่องเริ่มติด เนี่ยมัน มันมันก็พูดยากว่ะแม่งไม่ลงเลยเว้ยเฮ้ยวันนี้ มันเป็นวันอะไรของกูเนี่ย เร็วลูกเร็ว โอ้โห แม่งไม่ลงเลยนะ เอาเดี๋ยวผมจะสู้อ่ะหมดรอบนี้ก็คือผมสู้ไปสองร้อยครับผู้ชมถ้าไม่เจอ scatter ก็ควรที่ต้องต้องต้องหยุดอ่ะคือกูต้องหยุดอ่ะ จริง มันไม่ไหวฮะ อืม มันผมจะตั้งคลิปนี้ว่าชื่อปฏิบัติการตามหา scatter ครับผู้ชมอ่ะ ยากจริงๆนะมึงนะมึงยากจริงๆเลยมึงนี่แบบเขาตามหามึงแบบวุ่นมากนี่ไงกูมาได้ไหลนอกไงแล้วกูฟุกไงฟุกไปไหลนอกไงทีนี้ออกลูกเก่งซะแล้ว โอ้ห้าพันแปดเอาละกำขี้เดียวกำตดคุณผู้ชมมา อย่างน้อยก็ได้กำไรอ่ะแม่ง scatter ไม่ได้เลยกูมาได้กับไหลนอกอย่างเดียวเลยเนี่ยตอนเนี้ย รู้สึกว่ากำไรนี่น่าจะอยู่ที่ไหลนอกครับ นี่ ดูดิ มันไม่ได้ให้มันรู้ไปดีไหลนอกไม่ได้ให้มันรู้ไปดีอย่างเงี้ยไม่ได้มันรู้ไปดีสามพันห้ามาดิ กูไม่ต้องพึ่งแล้วอ้าวจริงกูไม่หวังแล้ว scatter มึงไม่ต้องมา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 เลยลูกไม่ต้องมาไม่ต้องมาไม่ต้องขยับไม่ต้องมาไม่ต้องมาลูกไม่ต้องไม่ต้องมาลูกไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องแล้ว คือกำไรมาแล้วกูหมื่นกว่าคือไม่ต้องรอ scatter กำไรหมื่นกว่าไหลนอกครับปะรู้เรื่องอะมึงไม่ต้องมาแล้วนะกูไม่เอาแล้วคือจบสิบหกรอบคือได้กำไรกูได้กำไรแล้วไม่ต้องมา สองตัวสามตัวคือไม่ต้องมาแล้วกูไม่เอาแล้วคือตอนเนี้ยกูได้ข้างนอกแล้วไง เออกูไม่ซีเรียสแล้วมึงจะมาไม่มาแล้วแต่เลย <laughs> กูได้ไหลนอกเฉยท่านผู้ชมหมื่นหนึ่งนะตอนเนี้ย ยังฟุกครับผมบอกเลยว่าของแท้ นี่ไง นี่ไง ดูไหลนอกดิ ว่ามันดีขนาดไหนนะผู้ชมนะแม่งดีกว่า scatter กูรอแม่งแบบทั้งวี่ทั้งวันเสือกไม่มา โห โอเคคุณผู้ชมเท่ากับผมบวกมาคลิปนี้ก็หมื่นสองนะคือไหลนอกทั้งนั้นเลยรอ scatter ไม่มีตามหา scatter ไม่ได้เลยนะผู้ชมนะก็โอเคนะครับผมก็ยังดีที่ได้บวกมาอยู่ประมาณประมาณอ่า สิบสองเค นะครับผมต้องขอย้ำไว้ก่อนนะครับว่าคลิปนี้จะทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ไม่แนะนำให้เด็กๆและหนูทุกคนเล่นตามเด้อสำหรับคนที่มาชมช่องของอาต๋อง รวยสล็อตใหม่นะก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมขอบคุณครับ